ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนิดนึง ตู้นี้นะครับที่จริงมันจะมีระบบกรองนะครับ ตู้ปลาตู้นี้ที่จริงมันจะมีระบบกรองอยู่ตรงนี้นะ ผมรื้อออกไปนะครับ แล้วก็ พอรื้อเสร็จเราก็ต้องเอามีดมาขูดไอ้ ซิลิโคนที่เขาแปะไว้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานผมพลาดนิดนึง เอา หินเนี่ย ไปใส่ไปก่อนนะ เลยต้องมาล้างตู้ใหม่หมดนะครับ นี่เราก็มาทำการล้างนะครับดูนะครับ นี่ผมล้างน้ำที่ห้าหรือสี่ประมาณสี่ถึงห้าครั้งแล้วนะ ก็ยังเละอยู่นะครับ ก็ล้างจนกว่าจะสะอาดนะครับ พอดีก่อนหน้านี้ตู้นี้เป็นตู้ไม้น้ำนะ ผมก็เลยมีไอ้ตัวตะข่ายเนี่ย เอามาล้างได้ เอามาใส่หินก่อนแล้วก็มาล้างนะ มันจะสะดวกกว่าว่าหินพวกนี้มันลอยนะ มันลอยน้ำ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับเป็น เป็นมุงลวดนะ มุงลวดที่เขาใช้ กันแมลงกันนะ ผมซื้อแบบนี้มานะครับ มันตัดง่ายนะ แล้วก็ มัน มันถี่ดีนะ แต่ แต่เคยรู้สึกจะเคยไปเลี้ยงมดแล้วมดมันกัด กัดจนมันขาดนะ มันก็ แต่เราเห็นก่อนนะ มันก็หนีไม่ได้นะครับ โอเคนะ อันนี้มาอัปเดตให้เท่านี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าตัด ตัดไอ้นี่แล้วเอามาวางไว้แล้วเนี่ย วันนี้คงได้แค่นี้ เพราะว่าผมยังไม่ว่างไปดูอุปกรณ์เพิ่มนะ อยากจะไปซื้อหิน หรืออาจจะเป็น ทำรังไออิฐมวลเบานะ เอามาทำเป็นให้รัง เป็นรังให้เขาอยู่นะ แล้วก็ในตู้นี้นะ แต่ก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวจะออกออกแบบก่อนว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคืบหน้ายังไง เดี๋ยวจะบอก มาถ่าย ถ่ายวิดีโอบอกนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ